พบกับโค้ชตั้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาเจอกันพอสมควรนะครับ อ่าเนาะใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง ตอนนี้โค้ชตั้มอยู่ที่หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อ่า วันนี้มา มาบอกทุกคนนะครับว่า ถ้าคนไหนต้องการที่จะลดไขมันหรือลด อ่า เพราะว่าเราเราในการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแค่แบบดูตัวเลขของการ ลดน้ำหนักใช่ไหมครับ แล้วก็มาดูว่าการลดไขมันเนี่ยนะมามีประโยชน์ยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวขออนุญาต อ่าเช็ค เสียง check sound นิดนึงนะครับอ่าขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ TikTok มามีคนเข้ามาดูแล้วสิบกว่าคนเนาะอ่า ในเพจกินดีหุ่นปังแอนเวลนะโอ้โหสองคนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับมองไม่เห็นเนาะวันนี้มา แนะนำนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาแนะนำนานแล้วเหมือนกันนะครับอ่าเนาะก็ สวัสดีนะครับอากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างครับแจ่มใสกันดีทุกคนเนาะใครอยู่ที่ไหนนะครับก็ ทักทายมาได้นะทักทายมาได้นะ บางที ให้เปิดมาเจอใครวะคนนี้อะไรนะครับไม่ได้เจอกัน ไม่ได้มาเปิดนะครับไลฟ์มานานมากแล้วเหมือนกันนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับโค้ชตั้มนะครับซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยนะก็มีน้ำหนักตัวเกินนะครับเจ็ดสิบแปดกิโลเนาะแล้วก็ ใช้โปรแกรมโภชนาการนะครับในการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ยนะบวกกับการออกกำลังกายนะควบคู่กันไปนะครับแล้วก็ควบคุมอาหารด้วยก็ สามารถควบคุมน้ำหนักลงไปได้ประมาณห้ากิโลนะครับภายในหนึ่งเดือนแล้วก็ อยากต้องการมีรายได้เสริมอะไรเงี้ยครับก็เลยลองมาฝึกเป็นโค้ชสุขภาพนะตอนนี้ก็ทำอาชีพโค้ชสุขภาพเนี่ยนะมาสิบ สิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วนะครับอ่าก็อยู่ในวงการนี้มานานพอสมควรนะครับเลยก็มีอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคนะครับทุกๆให้ให้ทุกๆคนนะครับได้รับทราบได้เรียนรู้กันนะครับอ่านะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงใน TikTok นิดนึงใน Facebook โอเค โอเคเสียงมาแล้วใช้ได้ครับอ่านะ โอเคคนไหนนะครับกำลังลดน้ำหนักอยู่นะก็สามารถที่จะพิมพ์ ข้อความนะครับน้ำหนักส่วนสูงอายุไว้ได้นะเดี๋ยวโค้ชตั้มจะเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็จะวิเคราะห์ประเมินสุขภาพให้นะว่าเฮ้ย เราควรจะมีน้ำหนักมาตรฐานเท่าไหร่แล้วก็อัตราการเผาผลาญพลังงานเนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่เนาะจะจะได้ช่วยแนะนำนะครับแล้วก็เราจะได้พอเรารู้ว่า อัตราการเผาผลาญในร่างกายเราในแต่ละวันเนี่ยเนาะสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเราก็จะได้ควบคุมแคลอรี่อ่าได้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยเนาะเราไม่ใช่แค่อ่าอดอย่างเดียวนะครับอดอาหารไม่ใช่วิธีการลดน้ำหนักที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราแค่เรียนรู้ว่าพลังงานนะครับอินหรือว่าพลังงานที่เรารับเข้าไปเนี่ยนะครับในแต่ละวันเรามีข้อจำกัด มากน้อยแค่ไหนอ่าแล้วเราก็ค่อยมาจัดว่าเช้ากลางวันเย็นอ่าเราควรจะทานอะไรยังไงบ้างนะครับอ่าแค่นี้เองซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายๆมากๆนะครับเพราะว่าเรามันไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้วิธีการที่แบบอ่าอะไรนะ สุดโต่งหักดิบอะไรเงี้ยนะครับหรืออาจจะแบบบางคนก็เฮ้ยไม่กินอ่าแป้งเลยอะไรเงี้ยนะครับหรือบางคนก็ทำแบบอดแบบ ไอ เอฟ มากจนเกินไปอะไรเงี้ยเนาะมันก็ระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีให้กับร่างกายของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้ไขมันในร่างกายเราลดนะเพราะฉะนั้นการควบคุมน้ำหนักนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไป โฟกัสนะครับในตัวเลขของน้ำหนักมากจนเกินไปแต่ว่าให้โฟกัสที่รูปร่างของเรานะรูปร่างของเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงไปไหมดูดีขึ้นไหมเวลาเราถอดเสื้อผ้าเนี่ยนะ มองตัวเองในกระจกเนี่ยนะครับพอใจไหมอ่านะหลายๆคนเมื่อวานนี้ได้ไปคุยกับอ่า คน น้องคนหนึ่งนะครับอ่าที่เราเราก็ลองดูเนาะเขาก็มีรูปร่างที่อวบๆนิดนึงแต่ว่าเขาใช้วิธีในการอ่าทำทำในการที่วิธีการที่ไม่กินแป้งเลยนะครับมาเป็นระยะเวลาประมาณ สักเดือนกว่าๆนะครับลดไปสิบกว่าโลแต่พอเราจับอะไรนะจับพอจับสัดส่วนของเขาว่าเออตับต้นแขนหน้าท้องของเขาเนี่ยพอคุยกันไปเนี่ยนะครับรูปร่างมันไม่ firm ไม่กระชับนะครับเพราะว่าเขาขาดสารอาหารบางอย่างไปพวกวิตามินแร่ธาตุนะครับซึ่งวิตามินแร่ธาตุเนี่ยมันจะอยู่ในอาอาหารจำพวกแป้งนะครับคาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ยอย่างเช่นผลไม้ผักอะไรเงี้ยนะซึ่งวิธีการที่เขาให้ไม่ไม่กินแป้งไม่ตัดไม่ไม่กินน้ำตาลเลยเนี่ยนะครับเราก็จะขาดพวกสารอาหารกลุ่มวิตามินแร่ธาตุไปด้วยนะครับเพราะเนี่ยมันก็เลยทำให้ส่งผลว่าในอนาคตโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องของภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันอ่าหรือฮอร์โมนนะครับในร่างกายต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นอะไรที่เราต้องเลือกนะว่าเอ้ยเรา จะต้องการลดน้ำหนักกับการที่ให้สุขภาพของเราเนี่ยดีด้วยอะไรเงี้ยมันต้องเลือกกันนะครับอ่าโอเคเนาะเสียงไม่รู้ชัดเจนหรือเปล่าเนาะนั่งอยู่หน้าหน้าหน้าร้านนะครับคาเฟ่สุขภาพนะครับ บ้านคุณ Healthy Cafe เนาะอ่านะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะก็คือสิบอย่างที่เราควรจะทำนะครับในการอ่าควบคุมลดในการลดไขมันนะครับระหว่างการที่เราลดน้ำหนักไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการลดน้ำหนักกับการลดไขมันมันจะต้องเป็นสิ่งที่ควบคู่กันไปนะครับอ่าโอเคนะ สำคัญเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนะก็วันหนึ่งเราจะต้องจะจำเป็นจะต้องรู้ว่าเราร่างกายของเราเนี่ยครับสามารถรับแคลอรี่นะครับได้ กี่แคลอรี่นะอย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าเรารู้ว่าเราควรทานได้วันละกี่แคลอรี่เราก็จะมาคำนวณได้ว่าเราจะต้องทานโปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็พวกวิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับเราจะได้ รู้ว่าเรากินอะไรได้บ้างนะครับอ่านะครับข้อที่สองนะครับอ่าทานโปรตีนและผักให้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับทานโปรตีนและผักให้มากขึ้นด้วยนะครับสำคัญเลยในการที่เราจะลดไขมันในร่างกายเรานะครับเราไม่สามารถตัด แคลอรี่หรือตัดอาหารจำพวกโปรตีนออกไปได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเพราะตัวโปรตีนเนี่ยนะจะเป็นตัวทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อเราแข็งแรงปุ๊บเนี่ยก็เป็นเตาเผาพลังงานทำให้ร่างกายเนี่ยเราสามารถที่จะเผาผลาญพลังงานนะครับสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยนะครับได้อย่างหมดจดนะแล้วก็จะไม่ทำให้ ร่างกายเราเนี่ยนะครับเปลี่ยนพลังงานที่เหลือเนี่ยนะกลายเป็นไขมันสะสมอะไรเงี้ยนะครับต้องทานโปรตีนและผักให้เพิ่มขึ้นผักก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็จะมีวิตามิน แร่ธาตุนะครับเพื่อให้ ฮอร์โมนหรือว่าการเชื่อมโยงระบบประสาทในร่างกายเนี่ยนะครับดีขึ้นด้วยนะครับ ข้อที่ข้อที่สามนะครับ ห้ามหักโหมนะครับ ตัวเองนะครับในการทานอาหารที่ชอบนะครับห้ามหักโหมตัวเองในการทานอาหารที่ชอบหมายความว่าอะไรก็คือบางทีเรากินของของที่ชอบอะไรเงี้ยนะครับเราต้องเลือกนิดนึงว่าบางทีของที่เราชอบเนี่ยคืออะไรอาจจะอย่างโค้ชตั้มเนี่ยนะชอบกินพวกขนมนะพวกขนมครกนะ <laughs> ขนมสอดไส้อะไรเงี้ยนะครับเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับอาหารจำพวกนี้ไปนะก็ควรจะเลือกทานนะครับให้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 พอเหมาะนะไม่ไม่ควรหรือบางคนชอบกินชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยนะครับอาจจะต้อง เลือกนิดนึงเพราะว่าโค้ชตั้มมีเคสหนึ่งนะน้องน้องน้องนุชนะครับนะก็เป็นแม่ค้าขายอาหารทะเลนะครับหอยหอยอะไรเงี้ยนะ กินชาบูนะครับ สัปดาห์ละสามครั้งต่อวันไอ้ต่อสามครั้งต่อสัปดาห์โอ้โหแบบคุยกันไปคุยมาน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับก็คือพฤติกรรมเขาเนี่ยนะอพอทำงานเสร็จอะไรเงี้ยก็ไปทานชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยครับโหทุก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 ร้านเลยในในจังหวัดอะไรเงี้ยนะก็ ตอนนี้ก็เปลี่ยนนะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็อาจจะเป็น สัปดาห์หนึ่งก็อาจจะแบบสองสัปดาห์มาทานครั้งหนึ่งหรืออาจจะไม่ทานไม่ทานที่ร้านแล้วก็คือมาทำเป็นซุกี้ทานเองอะไรเงี้ยนะครับก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปตัวนี้สี่วันนะครับลดไปหนึ่งกิโลแล้วแค่เปลี่ยนพฤติกรรมนะสี่วันลดไปหนึ่งกิโลถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่านะแล้วก็ข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่นะพอเรา ควบคุมน้ำหนักแล้วก็ น้ำหนักลดแล้วเนี่ยนะครับเราควรจะทำ weight training ด้วยนะครับอาจจะทำเป็น bodyweight นะหรืออาจจะแบบยกดัมเบลหรือเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยนะครับ weight training ด้วยเพื่อให้ร่างกายนะครับมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับให้แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับสักประมาณสัก สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ก็ได้นะไม่ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะครับหลายๆคนก็จะเป็น cardio ไปเต้นแอโรบิกไปวิ่งไปเดินอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นการเผาผลาญพลังงานได้ดีนะแต่ว่าลืมไปว่าเราจะทำต้อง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 ทำให้มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยแข็งแรงด้วยนะครับทำให้มวลกล้ามเนื้อเราแข็งแรงด้วยไม่ใช่นั้นเนี่ยนะครับ กล้ามเนื้อเราจะไม่ค่อยมีแล้วก็จะไม่ firm แล้วหลังจากพอเราหยุดควบคุมแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะกลับมาอ้วนเนี่ยก็ได้ง่ายด้วยนะอ่ะนะครับข้อที่ห้าข้อที่ห้าข้อที่ห้านะครับ พยายามนะครับ ข้อที่ห้านะ <laughs> พยายามหลับให้ได้นะครับนอนหลับพักผ่อนนะครับให้เพียงพอนะครับแปด ถึง สิบชั่วโมงต่อวันนะครับอ่านะ แปดถึงสิบชั่วโมงต่อวัน เอาแปดสิบชั่วโมงอาจจะมากเกินไปนะครับเอาประมาณหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอนะครับเจ็ดถึงแปดชั่วโมงก็พอแล้วอ่าเจ็ดถึงแปดชั่วโมงก็พอแล้วถ้าเป็นเด็กๆอาจจะแปดถึงสิบนะครับแต่ว่าเราช่วงวัยทำงานหรือวัยรุ่นนี่นะครับอ่าสัก แปดเอ่อหกถึงเจ็ดถึงแปดชั่วโมงต่อวันก็ได้นะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าถ้าเรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอแล้วเนี่ยนะครับร่างกายก็จะมีการหลั่งสารฮอร์โมนต่างๆนะครับอ่า เพื่อเข้ามากำจัดของเสียในร่างกายแล้วก็ทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายเนี่ยนะครับทำงานดีด้วยนะถ้าใครสังเกตดูเนาะคนที่นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะมีการหิวจุกจิกต่างๆแล้วก็ ระยะยาวเนี่ยเนาะน้ำหนักอาจจะเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะครับข้อที่หกนะครับให้มีการขยับร่างกายนะครับมากขึ้นอย่างน้อย วันหนึ่งเนี่ยนะสัก แปดถึงสิบหรือสิบเอ็ดอะไรก็ได้เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยนะครับเราเราเราทำงานประมาณกี่ชั่วโมงล่ะประมาณสัก น่าจะทำงานสักเจ็ดแปดโมงครึ่งใช่ไหมเก้าโมงนะก็เลิกงาน หกห้าโมงอะไรเงี้ยนะครับก็ แปดชั่วโมงแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับควรจะมีการขยับเขยื้อนร่างกายให้เพิ่มขึ้นด้วยนะ หลายๆคนนะเราไม่มีเวลาออกกำลังกายก็จริงแต่ว่า ระหว่างเราออกกำลังเออระหว่างเราทำงานเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะขยับเขยื้อนตัวเองให้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่าถ้าแบบเราไปทำงานออฟฟิศหรือทำงานที่ไหนเนี่ยนะครับอาจจะลุกขึ้นมาเดินเข้าห้องน้ำถ้ามีออฟฟิศมีสองชั้นสามชั้นก็เดินขึ้นเดินลงอะไรเงี้ยนะครับในช่วงเวลาเบรกนะไม่เวลาทำงานเราก็ไม่ต้องไปขยับนะเออก็คือมีการขยับร่างกายให้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็คือแบบเนี้ยก็ก็ถือว่าเป็นการที่การเผาผลาญพลังงานเพิ่มขึ้นแล้วซึ่งหลายๆคนไม่ใช่ไงพออ่าหลังเลิกงานเสร็จก็อ่ากลับบ้านขับรถกลับบ้านมานอนแล้วก็ดูทีวีดู Netflix ดูไขขี้เกียจอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ก็หลายๆคนก็นอนอยู่กับที่อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ไม่มีไม่มีการขยับเขยื้อนร่างกายนะครับลองเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับให้มีการขยับเขยื้อนร่างกายให้เพิ่มขึ้นนะครับอ่านะ แล้วก็ข้อที่เจ็ดนะครับเมื่อเรา มีการวางแผนนะมีการวางแผนว่าในแต่ละวันทำตารางชีวิตว่าในแต่ละวันเราจะทำอะไรนะครับมีการออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงหรือมีการขยับเขยื้อนร่างกายวันละกี่ชั่วโมงนะครับทานอาหารอะไรยังไงบ้างนะครับเราควรจะทำตามแผนที่เราวางไว้นะ แผนที่เราวางไว้นะครับสักประมาณสักอ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับให้มีการยืดหยุ่นนะบางคนเนี่ยเออโอเคในช่วงสมมติอ่าสักสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะมีมีเราการวางแผนไว้เนี่ยนะครับก็ประมาณสัก อืมอ่าเช้า ทานโปรตีนตอนสายๆอ่าทานไข่ต้มกลางวันกินอาหารคลีนตอนบ่ายกินอ่า snack แบบ healthy snack อะไรเงี้ยตอนเย็นก็กินโปรตีนหรืออะไรเงี้ยนะครับ สามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ประมาณสักสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็เพียงพอแล้ว หรือบางคนหรือแบบใน เจ็ด วันต่อสัปดาห์เนี่ยครับ เป๊ะๆสัก สามถึงห้า วันอ่าส่วนวันที่เหลืออาจจะเป็นสัก อ่าช่วง วันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรเงี้ยอาจจะมีแบบอ่าเป็น cheat day ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าให้เรายึดในส่วนของการวางแผนหรือว่าตามตารางอาหารตามตารางที่โค้ชแนะนำนะอ่าตามตารางที่โค้ชส่งให้หรือว่าตามตารางที่โค้ชแนะนำนะครับ เพราะเนี่ย ให้ทำตามแผนนะที่วางไว้ เก้าสิบ วัน อย่างน้อย เก้าสิบ วันนะครับ อย่างน้อย เก้าสิบ วันเพื่อให้พฤติกรรมในร่างกายเราเนี่ยเปลี่ยนนะครับ ในร่างกายเราเปลี่ยนนะอ่านะครับ เพราะเนี่ยนะครับ ให้เราลองดูเนาะว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ยึดตามแผนไว้ เพราะว่าแผนมีไว้ทำตามนะ ไม่ใช่แบบบางทีหลายๆคนพอมีแผนการปุ๊บ มีนอกลู่นอกทางบ่อยๆเนี้ยอาจจะแบบไม่ถึงเส้นชัยนะครับ อย่างที่เราต้องการอย่าแวะบ่อยอย่าแวะบ่อยนะครับอ่าทุกอย่างเลยนะ ก็ให้เราลองลองลองทำดูนะครับ แล้วก็คนไหนที่เฮ้ยอยากอยากจะอยากจะได้ แผนหรือตารางนะครับ อาหารเนี่ยก็ลองทักถามหรือว่าลงชื่อไว้ได้นะ หรือถ้าแบบใน TikTok ไม่แน่ใจว่าในไลฟ์มันจะมีข้อความหรือเปล่านะ ก็ลองทักมาส่วนส่วนตัวก็ได้นะครับ ลองทักมาในส่วนตัวก็ได้นะครับ ในอ่าก็ทักเป็นข้อความมานะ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 ครับ หรือฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนที่แปดนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ก็คือให้ มีความเข้าใจว่าในการควบคุมน้ำหนักนะครับ เราเป็นการ อ่า การลดน้ำหนักแบบระยะยาวและยั่งยืนนะครับ เพราะเนี่ยให้เราใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆอย่าใจร้อนเด็ดขาดเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเฮ้ยทำไมฉันทำแบบนี้แล้วน้ำหนักฉันไม่ลดเลยทำไมฉันทำแล้วแบบผลลัพธ์มันไม่เห็นเกิดขึ้นเลยบางทีแบบหรืออาจจะแบบต้องการลดน้ำหนักอ่าสิบโลยี่สิบโลภายในหนึ่งเดือนหรือสองเดือนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอาจจะแบบโอเคบางวิธีการมันอาจจะได้การอดอาหารการทำอ่า คีโตอะไรเงี้ยอาจจะได้แต่ว่า มันไม่เป็นการแบบอ่าลดน้ำหนักแบบระยะยาวแบบยั่งยืนอะไรเงี้ยนะครับพอ ให้ให้ทุกคนเนี่ยนะครับใจเย็นๆในการที่เราจะทำไปเรื่อยๆสม่ำเสมอทำตามแผนงานเนี่ยนะครับสม่ำเสมออย่างน้อยเก้าสิบวันนะครับไตรมาสแรกเสร็จไปแล้วนะครับก็ลองมาดูว่า checklist ว่า สิ่งที่เราทำมาเนี่ยนะครับในเก้าสิบวันเนี้ยนะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างพอโอเคน้ำหนักลดลงมาสักห้าอ่าเก้าเก้าสิบวันหรือประมาณสามเดือนเนี่ยลดประมาณสักสิบโลแล้วนะครับจะลดสิบโลต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนใหม่นะเราจะทำหรือจะมีการปรับเปลี่ยนในการอ่าตารางเนี่ยนะครับสม่ำเสมอด้วยเพราะว่าน้ำตอนตอนแรกสมมติเราน้ำหนักเก้าสิบกิโลเราวางแผนควบคุมอาหารประมาณนี้น้ำหนักเราลดมาสิบกิโลแล้ว เราก็ต้องมาดูในการวางแผนแปดสิบกิโลใหม่ว่า จะลดอีกสิบกิโลเนี่ยนะครับต้องทำยังไงนะครับเพราะเนี่ยในแต่ละช่วงน้ำหนักกิโลที่หายไปเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนสม่ำเสมอด้วยนะครับอ่านะให้เราให้เรารู้ประมาณนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะใจเย็นๆอย่าใจร้อนเด็ดขาดในการควบคุมน้ำหนักเพราะว่าเราเป็นชีวิตของเราอะนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพอปรับพฤติกรรมเราเปลี่ยน แล้วมันจะส่งผลระยะยาวกับชีวิตของเรานะแล้วเราจะไม่มีปัญหาเรื่องกลับไปมีปัญหาน้ำหนักเกินอีกเลยทั้งชีวิตนะถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้วใจเย็นๆ ปรับให้มันเป็นเป็นไลฟ์สไตล์ของเราให้ได้นะครับอ่านะครับโอเค ข้อที่เก้านะครับอันนี้สำคัญเลยเนาะท้อได้นะครับแต่ห้ามเลิกนะท้อได้แต่ห้ามเลิกเด็ดขาดเพราะว่าหลายๆคนเนาะอย่างที่บอกมันการควบคุมน้ำหนักเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับ มีน้ำหนักที่จะนิ่งมากๆเลยจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่น้ำหนักนิ่งมากๆพอน้ำหนักนิ่งๆเนี่ยนะครับหลายๆคนก็จะท้อแล้วก็จะเลิกแล้วก็จะไปขวนขวายหาวิธีการใหม่ตลอดเลยสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็ไม่ไม่ หลายๆคนก็อาจจะล้มเลิกไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะที่แบบกำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะ ให้ ท้อโอเคได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าห้ามล้มเลิกเด็ดขาดให้อยู่ในโครงสร้างให้อยู่ใน ตารางหรือว่าให้อยู่กับโค้ชตลอดเวลาหรือถ้าเราไม่มีโค้ชก็ให้เข้มแข็งนะจิตใจเราต้องเข้มแข็งคนที่ควบคุมน้ำหนักน้ำหนักเองได้นะโหนี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับแต่ถ้าคนไหนที่แบบ อะไรนะ ไม่มีคนที่คอยกระตุ้นหรือคอยแนะนำนะครับก็อาจจะต้องหาที่ปรึกษานะครับเพราะเนี่ยนะก็ทักทายมาได้นะทักทายมาได้แบบเออให้ให้ให้คำแนะนำได้นะครับว่าเออเราจะเริ่มต้นยังไงอะไรเงี้ยนะครับโอเคเนาะเพราะเนี่ยนะครับสำคัญเลยข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบนะครับก็คือ อย่างที่บอกนะครับเราก็ต้อง checklist ว่าเราทำอะไรบ้างให้กลับไปทำข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้าใหม่สม่ำเสมอนะครับ ทุกๆวันทุกๆครั้งนะครับอาจจะนี้ก็ได้ ก่อนนอนทุกๆครั้งเนี่ยนะครับให้เราวางแผนก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยวันนี้ วันนี้เออไม่ใช่วางแผนของสำหรับวันพรุ่งนี้ว่าเอ้ยเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างอ่าสมมติคนทำงานออฟฟิศในกรุงเทพหรือในอ่าจังหวัดที่แบบอ่าต้องเร่งรีบอะไรเงี้ยนะครับเราก็วางแผนว่าเฮ้ยเราเอารถไปเนี่ยจะขับรถไปเราอาจจะแบบมีการขับรถไปจอดรถในพื้นในในที่ไกลๆสักนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ในการเดินเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยอาจจะไม่ต้องต้องไปแบบไปจอดรถหน้าออฟฟิศเลยทั้ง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 หมดเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับหรืออาจจะแบบวางแผนว่าอ่าวันนี้เราจะมีกินอะไรบ้างนะครับมีกินอะไรบ้างหากับข้าวที่ไหนหาอาหารตรงไหนอะไรเงี้ยอ่าไปเซเว่นหรืออาจจะแบบมีร้านอาหารที่เราจะสามารถที่จะอ่าไปสั่งเออเขาได้ไหมว่าเออกินอ่าผัดกะเพราไก่ไม่ใส่น้ำมันอะไรเงี้ยนะครับหรือเอาไข่ดาวที่แบบ อ่าทอดในน้ำในน้ำอะไรเงี้ยเออแบบเนี้ยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองดูว่าวันก่อนที่เราจะนอนนะครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นใหม่ในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็วางแผนก่อนเราเขียนก่อนว่าเอ้ยวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อแผนงานในวันพรุ่งนี้แล้วก็ทำตามแผนประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับก็คืออย่างที่บอกเรารู้แล้วแหละว่าอ่าสรุปนะครับอ่าสรุปก่อนเนาะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้างนะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ รู้ว่าแคลอรี่นะครับในแต่ละวันของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับทานโปรตีนทานผักนะห้ามหักโหมในการที่เราเจอของที่ชอบแล้วกินได้เต็มที่เลยเงี้ยนะครับไม่เอาเนาะแล้วก็ยก weight นะครับหรือทำ weight training หรือ bodyweight ก็ได้นะครับวันหนึ่งสักสามถึงสองถึงสาม สอง สองถึงห้าวันนะครับต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยนะนะครับแล้วก็พยายามขยับร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะแล้วก็วางแผนนะครับยืดหยุ่นได้ประมาณสักแปดสิบนะครับเปอร์เซ็นต์นะอ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยครับดื่มน้ำให้เพียงพอนะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะครับน้ำเปล่าเนี่ยสะอาดๆนะ ให้เพียงพอนะครับให้เพียงพอนะนะครับ โอเค โอเคสุดท้ายแล้วนะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับฝากติดตามนะครับกดติดตามโค้ชตั้มโค้ชไก่ด้วยนะครับถ้าใน TikTok ก็ติดตามไว้เลยนะก็จะมีสาระน่ารู้นะครับมาเรื่อยๆแล้วก็อาจจะมีแบบชวนออกกำลังกายกันด้วยนะส่วนในเพจอ่า Facebook นะครับกินดีหุ่นปังแอนเวลนะครับสุสุขภาพดีหุ่นดีนะครับแล้วก็มีฐานะทางการเงินนะครับฐานะทาง สุขภาพนะครับดีขึ้นด้วยนะอ่าก็ฝากไว้นะ อ่าใน TikTok Shop นะครับตัวนี้โค้ชตั้มมีเครื่องชั่งนะครับเครื่องชั่งอ่ามหามหัศจรรย์ไม่ใช่เครื่องชั่งอัจฉริยะนะครับอ่านะก็สามารถที่จะวัดมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันมวลร่างกายได้นะครับก็ก็แถมโค้ชนะครับคอยดูแลด้วยนะครับก็คนไหนสนใจนะครับก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะอ่านะครับใน TikTok Shop ของโค้ชตั้มนะครับก็ ดูแลนะครับเต็มที่เลยนะครับเพื่อให้เราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการกินได้นะครับอ่าเนาะสี่เก้าเก้าท่านเองแล้วก็ใน TikTok นะถ้าใครสั่งซื้อครั้งแรกนะครับมีโปรโมชั่นมีส่วนลดด้วยนะครับ <laughs> นะโอเคขอบคุณนะครับก็ฝากติดตามนะครับแล้วก็กดหัวใจนะครับให้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับอ่านะครับ โอเคนะถ้าคนไหนอยากจะรู้ว่าระบบการเผาผลาญในร่างกายแล้วครับมากน้อยแค่ไหนนะก็พิมพ์นะครับทักมาได้นะครับในแชทส่วนตัวนะครับน้ำหนักส่วนสูงอายุนะครับน้ำหนักส่วนสูงอายุนะแล้วก็เดี๋ยวจะคำนวณให้ว่า เรา มีอัตราการเผาผลาญในแต่ละวันนะครับมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลานะบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ